ประเด็นสำคัญนะครับไม่เกี่ยวกับการขึ้นลงราคา ของพลังงานนะครับพี่น้อง อย่าสับสนนะครับอย่าดีใจกับการที่น้ำมันลดลง ราคาน้ำมันลดลงยังไงก็มีกำไรซึ่งผมได้เคยพูดก่อนหน้านี้แล้วว่ากำไรโดยเฉพาะประเด็นของการอ้างอิง ราคาสมมุติที่ไม่มีอยู่จริงโดยอ้างอิงจากสิงคโปร์อ้างอิงจากซาอุดิอาระเบีย นะครับสิ่งเหล่านี้ ทหารเรือจะตอบเราได้ดีนะครับว่ามีการขนส่งทางเรือ เข้าออกจริงหรือไม่ นะครับในขณะเดียวกัน การสูบจากแท่นน้ำมัน300กว่าแท่นซึ่งปัจจุบันนี้มีแท่นลอยอีก เราวัดปริมาณน้ำมันจากหัวเจาะได้แต่ปัจจุบันการเปลี่ยนหัวเจาะการนำอุปกรณ์ต่างๆมาประกอบหัวเจาะใหม่เพื่อให้มีแรงสูบมากขึ้น ก็ทำได้ง่ายนะครับทำได้ง่ายมากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็มีอุปกรณ์สมัยใหม่เข้าไป ผสมผสานกับหัวเจาะเดิมก็ทำให้แรงดูดมันเพิ่มขึ้น ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องยากแก่การตรวจสอบนะครับแต่ ถ้าอาศัย นะครับข้อมูลจากการบรรทุกของเรือเส้นทางของเรือที่เกี่ยวกับพลังงานต่างๆนั้นเนี่ย จะทำให้เราทราบความเป็นจริงได้นะครับ เมื่อเราทราบความเป็นจริงเราจะได้รู้กันว่ากลุ่มทุนพลังงานต่างๆนั้นเนี่ยที่เงียบเฉยนะครับที่อธิบายต่างๆนานานั้นเนี่ย มันเป็นความจริงหรือไม่นี่จึงเป็นความสำคัญของพี่น้องทหารเรือที่ต้องช่วยชาติช่วยประชาชนตรงนี้ และข้อมูลตรงนี้นะครับจะนำไปสู่ การสร้างประโยชน์สร้างรายได้ให้กับประเทศ เอาเงินที่เขาไม่ควรได้นะครับจะไม่เกิดการกำไรที่เอาเปรียบ วันนี้เงินจำนวนมากที่มาจากการอ้างราคาสมมุตินั้นเนี่ย นะครับไม่รู้อยู่ที่ใคร และเป็นเงินมากมายหลายแสนล้านมากนะครับและเป็นเงินที่ไม่มีสถานะทางกฎหมายในขณะนี้นะครับและเราได้นำเรื่องนี้เสนอต่อ รัฐบาลต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็ยังไม่มีคำตอบ วันนี้คำตอบที่สำคัญจะนำไปสู่ การไขปัญหานี้ อยู่ที่พี่น้องทหารเรือทุกท่าน นะครับ อันนี้จึง มาขอ ความร่วมมือจากพี่น้องทหารเรือและหวังว่าเราจะได้รับข้อมูลอันสำคัญนี้นะครับแค่จุดนี้จุดเดียวสามารถเปลี่ยนระบบโครงสร้างต่างๆของพลังงานในประเทศนี้ได้ทั้งระบบนะครับแล้วพี่น้องก็ไปตัดสินใจว่าจะเอาพลังงานกลับคืนมาให้ประชาชนหรือไม่นี่คือความสำคัญที่ต้องมาตรงนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับหน่วยงานกองทัพเรือผมเชื่อว่า เป็นหน่วยงานที่มีความรักชาติบ้านเมือง ท่านมีหน้าที่ในการปกป้องเอกราช วันนี้เรามาชวนปกป้องนะครับเอกราชเรื่องพลังงาน ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่สำคัญ เพียงแค่ท่านได้นำข้อความเนี่ยนะครับ ซึ่งท่านไม่ได้มีความลับอะไรเลย เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่คนไทยยังไม่รับรู้ว่า เรือที่ลำเลียงน้ำมันนะครับ น้ำมันดิบที่ลำเลียงมาจาก ประเทศจะเป็นตะวันออกกลางหรือประเทศใดก็ตามนั้น เป็นผ่านลำเรือกี่ลำเลขที่เท่าไหร่อย่างไร หรือมีเรือที่กลั่นน้ำมันแล้วจากสิงคโปร์กี่ลำ นะครับ ซึ่งโดยข้อมูลนั้นมันไม่มีสักลำแต่สมมุติมาทั้งสิ้นนั้น เราต้องการเนี่ยนะครับ ข้อมูลที่เป็นเชิงประจักษ์ชัดเจน ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้มาด้วยมิตรไมตรี มาด้วยการร้องขอกันว่า เรามาทำความจริงให้ปรากฏ เพื่อประเทศเราได้หลุดพ้นร่วมกันปลดแอกนะครับ จากกลุ่มทุนน้ำมัน ซึ่งกดขี่พี่น้องประชาชนมายาวนาน ผมเชื่อว่าข้อมูลของกองทัพเรือนั้น เมื่อทำความจริงให้ปรากฏนั้น น้ำมันของประเทศไทยราคาจะลดลง นะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ได้เท่ามาเลเซียก็ใกล้มาเลเซีย นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความวาดหวังว่า นะครับ การร่วมไม้ร่วมมือของคนไทยนะครับ ไม่ว่าเราจะแต่งชุดสีอะไร นะครับ เราก็มีเลือดสีเดียวกันนะครับ มีธงชาติสีเดียวกัน ไม่มีอะไรเป็นอย่างอื่นนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของความรักชาติบ้านเมือง แล้วก็มีความวาดหวังด้วยความคาดหวังอย่างสูงสุดว่า เราจะได้ร่วมกันได้ปลดแอกและประกาศเอกราชในเรื่องพลังงานด้วยกัน เพื่อประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ พลังงานจะได้มาอยู่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะผมเชื่อว่าเนี่ยครับ ถ้าทำความจริงปรากฏ ราคาพลังงานจะลดลงเนี่ยนะครับ จะถึงครึ่งหรือเกือบครึ่ง จะนำพาสู่สินค้าต่างๆ ในวันที่เรายากลำบากที่สุด ผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้นะครับ เราเหมือนเอาขยะที่ซุกใต้พรมมาเป็นระยะเวลายาวนาน เป็นผลประโยชน์เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นความจริงจะขจัดทุกอย่างนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยรวม ขอกราบขอบพระคุณทางกองทัพเรืออีกครั้งนะครับ และก็วาดหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันนะครับ เมื่อความจริงปรากฏ เราก็จะได้ในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย